สวัสดีค่ะทุกคนมาพบกับช่อง piano Underscore channel อีกแล้ว วันนี้นะคะเราก็จะมารับคำท้านะคะ จากช่องน้องแก้ม Channel นะคะทุกคนเป็นเพื่อนสนิทเราเองนะคะนี่เลย มีทั้งหมด 10 ข้อด้วยกันนะคะ ชื่อแท็กไม่มีเนาะทุกคน ก็ข้อที่ 1 สกูชี่ที่อยากให้เพื่อนนะคะ อยากให้เพื่อนหรอ อยากให้เพื่อนก็เป็นอันนี้ก็แล้วกันนะคะ อันนี้ก็เป็นสีชมพูอ่ะทุกคน นี่นะ ไม่รู้อยากให้เพราะอะไรเนอะเห็นน่ารักดีนะคะ ข้อที่2สกูชี่ที่กลิ่นหอม กลิ่นหอม ให้เป็นตัวนี้นะคะทุกคน เป็น Quara i Bloom สโลมากๆ ข้อที่3สกูชี่ที่ไม่น่าซื้อมา ไม่น่าซื้อมา ข้อนี้แอบแรงนะ ไม่น่าซื้อมาเนอะก็เป็นน้องนี่เลยเป็นเอเรียล ก็เนื้อทั้งแข็งแบบแย่มากๆ แย่ๆ ข้อที่4สกูชี่ที่นิ่มนะคะ นิ่ม นิ่มนิ่มหรอ ขอให้เป็นตัวนี้ก็แล้วกันนะคะ เป็นไส้กรอกนะคะ นิ่มดีเนาะ ข้อที่5นะคะสกูชี่ที่ไม่ slow นะคะทุกคน ไม่ slow หรอ ไม่ slow ไม่ slow ตัวนี้ก็แล้วกันนะคะทุกคน นี่ยังไม่เท่านิ้วก้อยเลยเป็นบิสกิตนะคะทุกคน แข็งด้วยนะ ข้อที่6สกูชี่ที่ชอบที่สุดนะทุกคน ชอบที่สุดตามจริงก็ชอบทุกชิ้นนะ แต่ว่าถ้าให้ชอบที่สุดเหรอ ก็เป็นชิ้นนี้เลยนะคะ เป็นโดนัท เพราะว่าเราชอบเพราะว่าน้องเนื้อนิ่มและแบบ slow มากๆ ก็คือชอบทุกชิ้นนั่นแหละ แต่ว่าอันนี้ก็คือปลื้มที่สุดแล้วปะ เป็นแท็กนะคะของ Hello Kitty อันนี้เป็น 2017 นะคะ ก็แลไปแล้วเนอะหลายปีแล้วด้วยข้อที่7นะคะ สกูชี่ที่ซื้อมาชิ้นแรก นะคะ ก็เป็นนี่เลยเป็นคัพเค้ก ก็คือเราไม่ค่อยชอบบีบนะคะทุกคน แต่ว่าเป็นชิ้นแรกในชีวิตเนอะ ข้อที่ 8 สกูชี่ที่ไม่มีลายเส้น ตัวนี้เนอะ หน้าตาน้องเหมือนของแท้มาก แต่ว่าน้องไม่มีลายเส้น อันนี้ก็ไม่แน่ใจนะคะ เป็นแบรนด์จีนหรือเปล่า Free Fire อัปโหลด เพื่อนทักมา ข้อที่ 9 นะคะ สกูชี่ที่แม่ซื้อให้ แม่ซื้อให้นะคะ ตัวนี้เลยเป็นกวางนะคะ กวาง กวางสีชมพูนะคะ เดี๋ยวมันจะแตก ขอเอาออกมาเนาะ เพราะว่ามันเป็นซิปล็อกมันก็เอาออกง่ายดี ข้อที่ 10 สกูชี่ที่ซื้อเองเนาะ ซื้อเองเหรอ อันไหนอะ อันไหน ซื้อเองอันไหนเนาะ อันไหนอะทุกคน มีเยอะมาก ซื้อเอง อันนี้ก็แล้วกัน ก็คือที่เราซื้อเองก็คือ มีของแท้ด้วยนะ แต่ว่าคือชิ้นนั้นมันหายไปแล้วอะทุกคน นี่เลย เป็นป๊อปคอร์นเนาะ โอเคค่ะ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้เราด้วยนะคะ ฝากติดตามให้เราด้วยนะ บ๊ายบาย